ครับผมสวัสดีครับมาพ้อกับกฤษนาคาคือเก่าครับ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของเซียนขาเมื่อกี้นี่กฤษนาคาได้มีโอกาสโทรไปหาเซียนขา นะครับแล้วก็สอบถามแต่ว่าบ่ได้บันทึกเสียงมาให้พี่น้อง FC ฟัง นะครับ เซียนขาเราบอกว่าให้เน้นเน้นศูนย์เพราะว่าเราว่าย่านเลขงวดนี้ติดศูนย์ว่าซั่นครับ อาจจะเป็นศูนย์บนหรือศูนย์ล่างก็ได้เนาะครับเนาะ ครับ จังเลขที่เซียนขาให้มา057เราก็บอกว่าอาจจะเป็น05หรือ07นะครับจังที่แล้วให้14อาจก็จะเป็น04ก็ได้จังซี่นะครับ อันนี้คือเซียนขาบอกมาว่าเลขอาจจะติดศูนย์นะครับผมแต่ว่าครับแต่ว่าเลขที่เซียนขาให้มาจะเป็น057นะครับแล้วก็362แล้วก็02 14อันนี้คือเป็นเลขของเซียนขาที่ให้มาเด้อ FC เด้อครับผมบัดที่นี่เลขน้องใบบุญเมื่อกี้นี่แอดแจ้งผิดต้องขอโทษขออภัยเลขนอกของน้องใบบุญก็คือ86แล้วก็82นะครับ86แล้วก็82นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นเลขของ เซียนขาที่ให้มานะครับผม ฝากFC ผู้ใดเบิ่งช่องกฤษนาคาอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญคือฝากกดติดตามให้เด้อครับผมก็ขอให้ FC ทุกคนนะครับโชคดีถูกรางวัลใหญ่เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม